One two three <coughs> ขอประทานโทษนะครับ one two three เอาละโอเค สวัสดีครับ FC คำสาปฟาโรห์ที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับคำสาปฟาโรห์เนื้อหาใหม่ ในฉบับที่ 70 นะครับผม สำหรับความเดิมจากตอนที่แล้ว ก็คือว่าผู้คุมจาก ผู้คุมขังนะครับ ผู้คุมนักโทษจาก อียิปต์ทางด้าน ตะวันตก นะครับผมซึ่ง เคยเป็นผู้คุมที่ควบคุมตัว เนบาเมนอยู่นะครับได้เดินทางมา อำลาเมมฟิสนะครับเนื่องจาก <coughs> ขอประทานโทษนะครับ เพิ่งหายจากหวัดช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยมาก ผู้คุม จาก เรือนจำทางด้าน ตะวันตกของอียิปต์นะครับ ก็เกษียณราชการก็มาอำลาเมมฟิส ซึ่งเป็นผู้คุมที่เคยควบคุมตัวเนบาเมนนั่นเองนะครับผม เอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปพบกับ เนื้อหาในตอนต่อไปกับคำสาปฟาโรห์เล่ม 70 ได้เลยครับ ทำไงดีเนบาเมน ตอนนี้เขากำลังเข้าไปทักทายท่านอิมโฮเทปอยู่ ต้องแย่แน่เลยความแตกแน่เรา ไม่รอดแน่เนบาเมน ใจเย็นก่อนสิเปโดร เจ้าอย่าเลิกลักขนาดนั้น แล้วเปโดรกับเนบาเมนนะครับ ก็ไปแอบมองนะครับผม โอ้ ใช่หัวหน้าผู้คุมจริงๆ <coughs> ขอประทานโทษนะครับผม ใช่หัวหน้าผู้คุมจริงๆมันมาทำอะไรที่นี่มันคุยอะไรกัน ทำไงดีอะทำไงดีเนบาเมน ใจเย็นไว้เปโดร หัวหน้าคุกมันไม่รู้หรอกว่าพวกเราอยู่ที่นี่ หากมันไม่เห็นเราก็น่าจะพอรอดตัว เนบาเมนหรือ เฮเนทัสนั่นเอง โอ้เจ้าชายเนบาเมนมาทำอะไรที่นี่ ฮะ ท่านแคปต้า เรากำลังจะไปยังวิหารน่ะ โอ้ข้าเองก็เช่นกัน อีกเดี๋ยวพบกันที่วิหารนะ ทันใดนั้นนะครับอิมโฮเทปกับ ผู้คุม ก็เดินมาทางด้านหลังของเนบาเมน เฮ้ยเนบาเมนมันเดินมาด้านหลังแล้วนะ อยู่ทางด้านหลังอะเนบาเมน โอ้ย มาทางนี้แล้ว ท่านสมุหนายกอิมโฮเทป ท่านหัวหน้าผู้คุมนะครับ ท่านสมุหนายกอิมโฮเทป ในวังนี้มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่ขอรับ โอ้ท่านหัวหน้าผู้คุม แห่งกิซ่าในวังนี้มักจะมีเรื่องให้ห่วงกังวล มาเรื่อยๆนั่นแหละ ว้ายหัวหน้าผู้คุมคุกที่เราหนีออกมากำลังจะมาทางนี้เนบาเมน ถ้าเกิดถูกจับได้จะทำไงดีเนบาเมน โถ่เว้ยแย่ละสิ อย่าหันไปนะเปโตร ทางด้านผู้คุมกับอิมโฮเทปนะครับผม ข้าน้อยทำงานในรัชสมัยฟาโรห์เนเฟรมาอัต มาเป็นระยะเวลาหลายปี จริงของท่าน เรื่องที่จะพูดคุย มีเป็นพระเรอเกวียน ทางด้านเนบาเมนกับเปโดรนะครับโอ้ยถ้าโดนเจอตัวตอนนี้เราก็จบเหแน่เนบาเมน อย่าลนลานสิอย่าลนลานอย่าหันไปด้วยก็คือ ผู้คุมเนี่ยอยู่ด้านหลังเนบาเมนนะครับตอนนี้ ค่อยๆขยับไปหลบ ที่บริเวณหลังเสาด้านโน้นค่อยๆเคลื่อนตัวไป อย่าให้เป็นที่สังเกต ทันใดนั้นเองครับทหารก็เข้ามา ท่านหัวหน้าผู้คุมท่านอิมโฮเทป องค์ฟาโรห์ทรงรับสั่งให้เข้าเฝ้าขอเชิญที่พระราชวังด้านตะวันตกขอรับ โอ้ฟาโรห์เรียกตัวแล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เช่นนั้นเราต้องคุยกันภายหลังนะท่านผู้คุม ส่วน เปโดรกับเนบาเมนนะครับก็วิ่งมาหลบ อีกด้านหนึ่งของเสานะครับผม เกือบไปแล้วไหมล่ะ รอดไปที
จริงสิเนบาเมนรีบกลับไปที่ห้องบอกเจ้าสองคนนั้นเถิด เจ้าพวกนั้นเองก็
ถ้าหากหัวหน้าผู้คุมเจอเจ้าสองคนนั้นเข้าแล้วก็เป็นเรื่องแน่ นั่นสิเจ้าพวกนั้นก็เคยติดคุกเหมือนกันนี่นะ แล้วเนบาเมนนะครับ ก็รีบไปบอก อีกสองคน ที่ลอบเข้ามานะครับที่ นี่ไม่ใช่เวลามานั่งกินอย่างสบายใจอยู่นะพวกเจ้า มีอะไรหรือเนบาเมนสีหน้าซีดเผือดเชียวเกิดอะไรขึ้น เนื้อนี่อร่อยจริงๆเนบาเมนเอ้ยมากินของอร่อยๆกันเถิด ฟังนะ คุกที่พวกเราเคยอยู่เนี่ย เจ้าหัวหน้าผู้คุมคุกที่กิซ่านะมันมาถึงวังนี้แล้ว ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกนั่น ว่าไงนะ หัวหน้าผู้คุมคุกที่กิซ่างั้นเหรอ เฮ้ย หัวหน้าผู้คุมมันมาแล้วเนี่ย ทันใดนั้นทหารก็เข้ามานะครับ เจ้าชายเนบัมเมนได้เวลาเสด็จออกตรวจตราแล้วพะยะค่ะ วันนี้ข้าไม่ค่อยสบายขอหยุดพักแล้วกัน
ทำไงดีอะเนบาเมน
เวลาแบบนี้ใครจะมีอารมณ์ไปออกตรวจ ถ้าหากหัวหน้าผู้คุมรู้ว่าพวกเรา กลายมาเป็นทหารในวังนี้ คราวนี้หนีไม่พ้นแน่โดนโทษตายในบัดดล ทางด้านเจ้าเนบาเมนนะครับผม ชิชะ ข้าสู้อุตส่าห์วางแผนการมาถึงขั้นนี้ ที่เหนื่อยยากมาจะสูญเปล่าหรือเนี่ยแผนการลอบสังหารเมมฟิส เพื่อให้อียิปต์ที่ยิ่งใหญ่มาอยู่ในกำมือ โอ้ เนบาเมนที่เจ้าได้เป็นพระอนุชาก็วิเศษแล้ว นี่เจ้ายังมุ่งหวังจะเป็นฟาโรห์อีกเหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เห็นที ข้าต้องกำจัดหัวหน้าผู้คุมซะ โอ้ สุดยอดเลยเนบาเมน เดี๋ยวคนข้างนอกก็ได้ยินพอดีเนบาเมน เดี๋ยวคนข้างนอกได้ยิน นี่เจ้าตั้งใจจะเป็นฟาโรห์ของอียิปต์เหรอ เอาละ ฟังนะพวกเจ้า ถ้าหากพวกเจ้าถูกหัวหน้าผู้คุมเจอตัวเข้าแล้วก็ ทุกอย่างเป็นอันพังพินาศ จะทำเช่นไรดีหรือว่าจะกำจัดหัวหน้าผู้คุมเสีย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนเนบาเมน หัวหน้าผู้คุมยังไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่นี่นะ ใช่แล้ว มันยังไม่เห็นพวกเรานี่ถ้าหากมันกลับไปก่อนที่จะเจอพวกเราก็ไม่มีวันรู้เรื่องนี้ ให้หัวหน้าผู้คุมกลับไปก่อนเจอพวกเราซักก็หมดเรื่อง
เดี๋ยวคนข้างนอกได้ยินเบาๆหน่อย
นั่นน่ะสินะ เจ้าหัวหน้าผู้คุม มันยังไม่ทันเห็นพวกเราทั้งสี่คน ยังไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่นี่นะ เกิดเรื่องที่ ไม่คาดคิดขึ้นทำให้ข้าร้อนรนไปหน่อย เช่นนั้นพวกเรา คอยระวังอย่าให้เจ้าหัวหน้าผู้คุมเจอตัวได้ รอจนกว่ามันจะกลับมา ดีละเช่นนั้นอย่าเพิ่งออกนอกห้อง รอจนกว่ามันจะกลับไป
หวังว่าหัวหน้าผู้คุมจะรีบกลับไปนะเนบาเมน
ได้เลยเอาอย่างนั้นแหละเนบาเมน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ตัดกลับไปที่แครอนะครับ
ตีตี้จ๊ะ ถึงแม้เซตจะเจอเรื่องราวน่าเศร้า แต่เขาก็ยังร่าเริงได้แบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อย
แต่ว่าวังฝ่ายใน มีแต่เสียงเซตโวยวายกลายเป็นสนามเด็กเล่นไปแล้วเพคะ จิ้งจอกจิ้งจอก เซตก็เล่นกับปาปิลุนะครับผม โธ่เอ้ย ในวังเนี้ยห้ามวิ่งเล่น ส่งเสียงเอะอะเอตโลนะเซต
โอ้ย ข้ากำลังเล่นกับจิ้งจอกอยู่นี่มีแค่ตัวเดียว มันน่าสงสารไปหามาอีกสัก10ตัวสิ
10ตัวเหรอ จะเป็นไปได้อย่างไร อีกอย่างเสียงของเจ้าเนี่ย มีหวังลอยไปถึงวังส่วนหน้ากันพอดีไม่ได้หรอกเซต เจ้าต้องเล่นให้เรียบร้อยกว่านี้
โอ้วังก็ออกจากกว้างทำไมกันล่ะ นี่ติตี้ คนร้ายที่สังหารหมู่ ที่หมู่บ้านเขาอาจจะอยู่ในวังนี้ก็ได้นะ
หม่อมฉันละกลัวจริงๆเพคะองค์หญิง คนร้ายน่ะอาจจะจ้องเล่นงานพวกเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ต้องระวังให้มากๆ
ตัดไปทางด้านเมมฟิสนะครับผม ท่านหัวหน้าผู้คุมแห่งกิซ่า เราต้องขอขอบคุณที่ท่าน ทำงานอย่างเหนื่อยยากมานานปีเชิญพักผ่อน ให้สบายที่วังนี้เถิด เป็นพระกรุณาธิคุณพระยาคาองค์ฟาโรห์ แครอยังไม่มาอีกหรือ ท่านอิโมเทปไปบอกให้นางรีบมาได้แล้ว องค์ราชินี ท่านอิโมเทปได้ยินว่าองค์ราชินีเป็นผู้ล่วงรู้อนาคต โอ้ พระนาง เป็นสตรีที่วิเศษอย่างมาก ทางด้านแครอนะครับ เมมฟิสขอโทษที่มาช้าจ้า โอ้ แครอ หัวหน้าผู้คุมคุกทางทะเลทรายตะวันตก มาพบเนื่องในโอกาสเกษียณราชการน่ะ โอ้ เพิ่งมีโอกาสได้เข้าเฝ้าเป็นครั้งแรก ช่างเป็น องค์ราชินีที่งามล้ำยิ่งนัก ไปเรียก อนุชาเนบาเมนมาสิ เอ๊ะ อะไรกันท่านสมุหนายก พระอนุชางั้นหรือ ท่านหัวหน้าผู้คุมคงยังไม่รู้เรื่องพระอนุชาขององค์ฟาโรห์สินะ เอ๊ะ พระอนุชางั้นหรือ เท่าที่ข้าน้อยทราบ ฟาโรห์ไม่มีพระอนุชานี่นา ท่านสมุหนายกเรื่องนั้น อ๋อ ท่านหัวหน้าผู้คุม เจ้าชายเนบาเมนพระอนุชานั้น ปรากฏตัวมาแล้วอ้างว่าเป็นพระอนุชาเมื่อไม่กี่ปีนี้ เสด็จมาจากทะเลทรายด้านตะวันตก โดยมีหลักฐานของราชวงศ์ที่ไม่อาจ ปฏิเสธได้มาด้วย ข้าน้อยทำงานในรัชสมัยฟาโรห์เนเฟรมาอัต มาเป็นระยะเวลาหลายปีนะ เรื่องที่ องค์เมมฟิสมีพระอนุชานั้น ข้าเองกลับไม่รู้แจ้ง ขออภัยด้วยท่านสมุหะอิมโฮเทป หลักฐานของราชวงศ์ที่พระอนุชานำมาแสดง คืออะไรหรือ โอ้ คือสิ่งที่ องค์ฟาโรห์เนเฟรมาอัตทิ้งไว้ นั่นก็คือปาปิรุสแห่งฟาโรห์และ พระแสงดาบทองคำ ทางด้าน เมมฟิสนะครับผม เนบาเมนยังไม่มาอีกหรือ มัวโอเอทำอะไรอยู่ ไปเรียกมาเร็วเข้า ข้าเองก็อยากจะพบพระอนุชาเนบาเมนเป็นกำลัง ว่าจะเป็นคนเช่นไร
ปาปิรุตแห่งฟาโรห์คืออะไรวะ เอาละครับตัดกลับมาทางด้านเนบาเมนครับผม ทูลอนุชาเนบาเมนองค์ฟาโรห์มีรับสั่งให้เข้าเฝ้าเชิญเสด็จ ยังห้องพระโรงทิศใต้พะยะค่ะ ทางด้านเนบาเมนนะครับ โอ้ย โถงพระโรงที่หัวหน้าผู้คุมอยู่ใครจะไปได้เล่า โถ่เว้ยเจ้าหัวหน้าผู้คุมรีบๆไสหัวกลับไปสิวะ แต่ว่าองค์ฟาโรห์มีรับสั่งให้เข้าเฝ้า ยังไงก็ทำเฉยไม่ได้นะเนบาเมนทำไงดี ทหารเจ้าไปบอกที เราไม่สบายกำลังนอนสมอยู่ พระยาค่ะพระอนุชา โถ่เว้ย เจ้าหัวหน้าผู้คุม เจ้ารีบกลับไปได้แล้ว รีบกลับรีบกลับรีบใส่หัวกลับไปซะ ตัดกลับไปทางด้าน ติตี้นะครับผม เซตเจ้าอยู่ที่ไหนน่ะ ท่านนับเทล่าเห็นเซตบ้างไหมเจ้าคะ อ๋อเมื่อครู่ ยังเห็นเล่นกับปาปิลุอยู่เลยนี่ พวกหล่อนเห็นเซตกันบ้างไหม เล่นอยู่บริเวณนี้เมื่อสักครู่เจ้าค่ะอ๋อนี่เองครับเซตโอ้ย อ้าวไปหลบอยู่ตรงนั้น ซึมเศร้าเหงาหงอยเชียวคิดถึงแม่ขึ้นมาหรืออย่างไร นี่เซตมาทางนี้สิ ข้ากำลังจะทำขนมมาช่วยกันหน่อย ขอรับ หนูจะช่วย เซตผสมแป้งให้หน่อยนะ เอาองุ่น ไว้ประดับดีไหมนะ โอ้เหนียวหนึบเหนียวหนึบอ่ะ ถนัดเลยกวนให้เหนียวหนึบแตนแตนแตนโอ้เหนียวหนึบเหนียวหนึบ โอ้สนุกดีจังเลยแตนแตนแตนไว้เซตปัดโถเว้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทางด้านแครอนะครับผม ตีตี้จ๊ะ เซตอยู่ที่ไหนหรือ ฉันเอาผลไม้อร่อยๆมานะ ปัดโถเอ้ยเซตหยุด เย่เหนียวหนึบเหนียวหนึบ ตายจริงแย่เลย หน่อย เซตเจ้าเด็กจอมป่วน ทันใดนั้นเอง ก็เกิดแผ่นดินไหวคือฮะ อะไรนะ เอ๊ะว้าย แผ่นดินไหว เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับผม คลืน แผ่นดินไหวยังไหวอยู่เลย ทุกคนระวังกันด้วยนะ ไหวรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมันมาไหวรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาด้วย ทางด้านเมมฟิสนะครับก็รีบมาหาแครอ แครอเจ้าไม่เป็นไรนะ เมมฟิส ต้องเป็นเพราะเกาะแห่งไฟแน่ที่มิโนอัน จะเป็นเช่นไรบ้าง แครอ เวลาอย่างนี้ เจ้ายังคิดห่วง ดินแดนอื่นอีกหรือ ทางด้านแม่ทัพ มินูเอลนะครับผมองค์ฟาโรห์ทรงปลอดภัยดีหรือไม่ โอ้ท่านมินูเอลแผ่นดินไหว แผ่นดินอาจจะไหวอีกก็ได้ระวังตัวกันด้วย ไปสำรวจดูว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ตีตี้กับเซตไปอยู่ที่ไหนนะ แผ่นดินไหวนะครับผม ในกองยูนัทก็มานะครับ องค์ฟาโรห์ พระนางแครอทรงได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ท่านในกองยูนัทไปดูซิว่ามีความเสียหายจาก อาคารถล่มหรือไม่ หากมีใครได้รับบาดเจ็บ ให้หมอไปปฐมพยาบาลโดยด่วน เซตอยู่ที่ไหนเมมฟิสปล่อยฉันก่อนฉันต้องไปตามหาเซต ที่ผ่านมาไม่เคยไหวรุนแรงเช่นนี้เลย เมมฟิสปล่อยฉันก่อนฉันเป็นห่วงเซต วายไม่เคยเจอเช่นนี้มาก่อนเลย แผ่นดินไหวรุนแรงครับผม ทันใดนั้นเซตก็มาหากระโดดกอดแครอ เซตไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ แผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้คงจะกลัวสินะ แม่จ๋าแม่จ๋า ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรแล้ว องค์หญิงเพคะหม่อมฉันยังใจสั่นอยู่เลยน่ากลัวเอามากๆ ไม่เคยไหวรุนแรงเช่นนี้มาก่อนเราเองยังอดใจสั่นไม่ได้ เซตเองก็คงจะกลัวแต่ว่ามีทุกคนอยู่แบบนี้หนูไม่เป็นไรแล้วล่ะ รู้สึกเป็นห่วงที่ดินแดนมิโนอัน เกาะแห่งไฟ เกาะซานโตรินี ทางด้านเมมฟิสนะครับ ออกคำสั่งไปทั่วทุกแว่นแคว้นอย่างเร่งด่วนแผ่นดินไหวคราวนี้ รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน จงรายงานกลับมาว่ามีความเสียหายเช่นไรบ้างจงรีบรุดไปจัดการ ให้ทุกป้อมส่งรายงานมาด้วย ส่วนทางด้าน ไอ้เนบาเมนโอ้ย เอาอ่อนหมดเลย แผ่นดินไหวนี่แรงนัก
เนบาเมนองค์เมมฟิสกำลังจัดการกับแผ่นดินไหวอย่างรวดเร็วเลยเจ้าน่ะเป็นพระอนุชาไม่คิดจะช่วยบ้างเลยหรือ
เชอะ หนวกหูหน้าเปโตร แผ่นดินน่ะอาจจะไหวอีกก็ได้แค่เอาชีวิตให้รอดก็พอแล้ว แต่ว่าเนบาเมนหัวหน้าผู้คุมก็กลับไปยังคุกตะวันตกแล้วนี่ ทีนี้พวกเราก็รอดแล้ว แต่ว่าไม่นึกเลยเพื่อนร่วมคุกของเรากำลังจะกลายเป็น องค์ฟาโรห์ของอียิปต์ <laughs> ขออภัยครับ เจ้านี่สุดยอดไปเลยนะเนบาเมน ข้าละอดนับถือเจ้าไม่ได้ ชื่อ เดี๋ยวคนข้างนอกก็ได้ยินหรอก แต่ว่าเจ้าหัวหน้าผู้คุม มันอาจจะกลับมาที่วังอีกเมื่อไรก็ได้เพราะฉะนั้น พวกเรามาวางแผนกันดีกว่า ก่อนอื่น เราจะต้องหาทาง กำจัดเมมฟิสตัวเส้นหนามของเราซะก่อน โอ้นั่นสินะ จบโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามครับ พบกันใหม่ กับ คำสาปฟาโรห์ฉบับที่ 70 ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ